พิชญ์ กาไชย เผยสาเหตุแท้จริงหลังเลิกมารี เบรินเนอร์ นางเอกดังครั้งแรก ต้องบอกว่าล่าสุดพิชญ์ กาไชยนั้นก็ได้เผยสาเหตุแท้จริงชัดๆ ครั้งแรก หลังเลิกสาวมารี เบรินเนอร์นางเอกดัง เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นางเอกดังมารี เบรินเนอร์นั้นก็สุดท็อปฟอร์ม ส่วนนักข่าวสะดุ้งหลังเผยสถานะไฮโซโพกจนทำวงสื่อแตก โดยเธอนั้นก็ได้กล่าวว่า เรื่องโยงไฮโซโพกอันนั้นสุดยอดเลย เพราะว่าไม่รู้จักกันเลย อยู่ๆเอาเราไปโยงกับผู้ชายคนอื่น มันไม่ให้เกียรติทั้งเราและคนนั้น แล้วก็คนของเรา มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ บางทีก็เกินไป และในเวลาต่อมาทำเอาวงการบันเทิงเศร้าเมื่อปิดฉากอีกคู่มารี เบรินเนอร์นางเอกดัง เลิกพิชญ์ กาไชยแล้ว โดยเธอนั้นได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับทางสื่อว่า ตอนนี้โสดแล้ว ครั้งนี้น่าจะโสดนานสุด ไม่ได้ปิดใจกับใคร ค่อนข้างตามใจตัวเองตามฟีลลิ่ง ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรเยอะ ตอนนี้มีความสุข มีเวลาว่างในการแต่งตัวมากขึ้น ทำให้มีเวลาไปเจอผู้คนมากขึ้น ปกติเป็นคนไม่เคยวิ่งเข้าหา หรือไขว่คว้าหาอะไร ก็เป็นคนที่อยู่เฉยๆ แต่ถ้าเจออะไรที่ดีและถูกเวลาก็ค่อยว่ากันไป และล่าสุดพิชญ์ กาไชยนั้นก็ได้เผยสาเหตุแท้จริงชัดๆครั้งแรก หลังเลิกสาวมารี เบรินเนอร์ นางเอกดัง โดยพิชญ์ กาไชยเผยสาเหตุการเลิกกันระหว่างตนกับนางเอกสาวว่า จริงๆตัวเขาก็เป็นคนดีมากๆเลยและน่ารักมากๆ แต่ในบางทีการคบกันและมันรู้สึกว่าเข้ากันยาก ทั้งสิ่งที่เขาเป็นและเราเป็นในวัยนี้ แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่เราจะไปบอกใครว่า คุณต้องเปลี่ยนเพื่อเรานะ หรือเราต้องเปลี่ยนเพื่อคุณนะ วิธีคิดของเขาและเรามันไม่ตรงกัน ซึ่งถ้าเป็นในช่วงอายุ ยี่สิบ ต้นๆ เราอาจจะลากไปได้หรือยื้อได้ แต่ในชีวิตที่เราผ่านอะไรมาขนาดนี้ แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ควรทำ